สวัสดีค่ะหมอจริงเจ้าของเพจหมอจริงเข้าใจวัยรุ่นนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมอจริงพาเที่ยวค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไป ท่องโลกกว้างอย่างมีสาระด้วยกันนะคะ นี่ตั้งชื่อรายการเองเลยนะคะ วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดถึงก็คือ 4 วิธีสร้างวินัยในการทำตามฝันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวพามาชมเมืองนี้ก่อนเนาะเมืองนี้ชื่อเมือง Bertinoro นะคะต้องมีรอเรือด้วยนะคะ ก็เป็นเมืองที่อยู่บนภูเขาของประเทศ Italy ที่ที่หมอมาเรียนเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยนะคะ แต่มันเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในปราสาท เห็นไหมเอ่ย นี่เป็นปราสาท คือถ้ามองจากข้างล่างตอนขับรถขึ้นมามันสวยมาก เพราะว่าเป็นปราสาทที่อยู่บนยอดเขา แต่คือตอนนี้หมออยู่บนยอดเขามันก็เลยไม่เห็นเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ ที่มองลงไปในเมืองได้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปพูดไปละกันเนาะ เมืองนี้ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ นี่หมอไม่ได้พกอะไรมาเลย มีแค่มือถืออย่างเดียว เพราะว่าของอยู่ในห้องเรียนละ ก็ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมารู้จักคำว่าวินัยก่อนเนาะ วินัยภาษาอังกฤษคือ discipline นะคะ discipline เนี่ยมันต่างกับ แรงบันดาลใจหรือ motivation ยังไง ก็คือมันมีคำพูดหนึ่งที่หมอชอบมากคือ motivation get you started discipline keep you going นะคะ ไอ้ตรงนี้มันเป็นเนินสวยมาก เดี๋ยวจะให้ดู นี่ อันนี้ก็เป็นทางขึ้น มามหาวิทยาลัยนะคะ ต้นไม้มันสูงมาก แล้วก็ร่มรื่นมาก คือเท่าที่หมอถามคุณไกด์เนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้ประเทศ Italy กำลังพยายามที่จะเอาสายทุกอย่างอะสาย โทรศัพท์สายไฟฟ้าเนี่ยลงไปใต้ดินให้หมดเพื่อที่จะได้เหมือนกับว่าทำให้บนดินมันเป็นทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็จะได้ไม่ต้องไปตัดต้นไม้เพราะว่ามันมาเกะกะสายไฟเนาะ โอเคค่ะกลับมาที่เดิมก็คือmotivation ต่างกับ discipline ยังไงนะคะ ก็คือแรงบันดาลใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบโอ้เราฟังเราอ่านหรือว่าเราดูหนัง เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ว้าวฉันอยากจะทำตามฝันของฉันตอนนี้เลยนะคะ แต่ทีนี้พอทำไปได้2วันปุ๊บก็ ไฟหมดแล้วแรงบันดาลใจหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามีแรงบันดาลใจอย่างเดียวไม่พอนะคะ ต้องมีวินัยด้วย อันนี้เดี๋ยวพาไปดูที่ที่หมอไปวิ่งเช้านี้ หัวยังเปียกอยู่เลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวอีก 20 นาทีต้องไปเรียนแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวมาอัดวิดีโอให้แฟนเพจก่อน เดี๋ยวพาไปดูที่วิ่งค่ะ โอเคมาถึงแล้วตรงนี้ เอ๊ะทำยังไงวะ นี่เห็นไหมเห็นอันนี้จะเป็นลู่ที่คนเขามาวิ่งกันนะคะ แล้วก็ มันเห็นแบบวิวทิวทัศน์สวยมาก เดี๋ยวพาไปชะดา เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสวน น่าจะเป็นองุ่นนะคะ เนี่ยลงไปทั้งเนินทั้งหมดเลยเนี่ยก็เป็นสวนองุ่นหมดเลย แล้ว ก็นี่วิ่งตรงนี้ค่ะ วิ่งไปวิ่งกลับแล้วจริงๆมันมีเนินด้วยนะ แต่เนินมันชันมากหมอคือเดินขึ้นครั้งนึงแล้วก็แบบไม่เอาแล้ววิ่งทางราบดีกว่านะคะค่ะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าวินัยสำคัญอย่างไรเนาะเราก็ มาดูกันเลยว่า 4 วิธีที่จะทำให้เรามีวินัยในการทำตามฝันมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ ตั้งเป้าให้ชัดค่ะ โอ้หมอเอาข้อนี้มาเป็นข้อแรกเพราะว่ามันสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าเรามีความฝัน แต่ว่าไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่มีแผนการในการไปถึงเป้าหมายที่ชัดเจนนั้น ก็จะทำให้เราหลงทางเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไร step 1 2 3 4 ในการที่จะทำให้เราไปถึงเป้านั้นนะคะ พามาดูหอคอย อันนี้เป็นมุมจากข้างบนนะคะ จะเห็นเมืองข้างล่าง สีสันสวยงามมากค่ะ แล้วก็กว้างไปสุดลูกหูลูกตา สุดนั้นคือทะเลนะคะ มันมีคำกล่าวหนึ่งที่บอกว่า a dream without a plan is just a wish นะคะ ก็คือความฝันที่ไม่มีแผนการเนี่ย ก็คือจะเป็นแค่ความต้องการอย่างหนึ่ง เป็นความอยากอย่างหนึ่งเท่านั้น มันจะทำให้เกิดขึ้นจริงไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งเป้าให้ชัด ซึ่งหมอเขียนไม่ใช่หมอเขียนสิ หมอพูดไว้ใน audio book สำเร็จได้สไตล์วัยรุ่นแล้วนะคะ เรื่องการตั้งเป้า SMART Goal อันนี้จะมา พูดให้ฟังนิดหน่อยแล้วกันเนาะ จะได้รู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง คือเป้าหมายของเราต้องspecific คือมีความจำเพาะเจาะจงนะคะ เช่น สมมติว่าน้องบอกว่าอยากสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้เนี่ย อันนี้มันไม่จำเพาะเลย เข้ามหาวิทยาลัยไหนในเมืองไทยก็ได้หรอ หรือว่าน้องอยากได้อะไรน้องก็ตั้งเป้าไป เช่น อยากเข้าจุฬาอยากเข้าธรรมศาสตร์ อยากไปเรียนต่างประเทศ เป้าหมายต้องมีความชัดเจนนะคะ แล้วก็ต้องมี การวัดได้ เช่นสมมติว่าอยากบอกว่าอยากเรียนเก่งอย่างเงี้ยมันไม่พอนะคะ วัดได้หมายถึงว่าเทอมนี้จะต้องเกรด 3.5 ทุกตัว หรือ วิชาคณิตศาสตร์จะต้องดีขึ้นจากเกรด1เป็นเกรด2หรือ3อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือตั้งเป้าให้ชัด แล้วก็มีการวางแผนให้ชัดด้วยนะคะ ข้อ1ผ่านไปละ อันนี้เป็น ตรอกทางที่จะเดินลงมา ไป ใจกลางเมืองนะคะ เห็นไหมว่าบ้านเขาจะแบบมีแบบกระจุ้งกระจิ้งอะไรน่ารักตลอดทางเลยนะคะ โอเค ข้อที่2ข้อแรกเนาะ Hello how are you doing?
How was yesterday?
It was great.
Great. We miss you. Oh, his name.
Say hi to the camera.
Hi.
<laughs>
Hello.
เจอเพื่อนที่เขาพาลูกมาเดินเล่นนะคะ ก็ทักทาย ถึงไหนแล้วนะ โอเคข้อ1คือตั้งเป้าให้ชัด ข้อ2นะคะ คือหัดทำทันทีรถมา รถที่นี่เขาจะเป็นรถเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต้องแบบ ขึ้นเนินได้เพราะเนินมัน ชันมากเหลือเกินอ่ะตั้งเป้าให้ชัด หัดทำทันที หัดทำทันที คือพอเรา มีการวางแผนแล้วเนี่ยเราต้องทำเลยไม่งั้น มันก็จะกลายเป็นแค่แผนที่อยู่บนหิ้งแต่ว่าไม่ได้ทำออกมาจริงๆใช่ไหมคะ บางคนก็บอกว่า ไม่มีกระจิตกระใจในการทำไม่มีแรงบันดาลใจในการทำทำยังไงดีเหมือนที่หมอเคยไลฟ์ไปเนาะคือ มีคนขับ มอไซค์โอเคค่ะ ก็ มีกฎ3วินาทีนะคะ คือถ้าสมมติว่าอยากทำก็คือให้ทำเลย เพราะว่าถ้ามันเลย3วินาทีไปแล้วเนี่ย สมองมันจะ มาคิดว่าโอ้จะทำอันนี้ต้องใช้พลังงาน อย่างเช่น สมมุติว่าจะออกไปวิ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนเช้าตื่นมาฝนตก ถ้าเกิดว่าเรามานั่งคิดว่าทำยังไงดีตัวเปียกแน่เลย อย่างเงี้ยมันก็จะเกิน3วินาทีไปแล้ว แล้วสุดท้ายคือวันนั้นก็ไม่ได้วิ่งอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอะวันนี้ฉันต้องไปวิ่งลุกขึ้นมาเลย ก้าวเท้าออกจากเตียง แล้วก็ ไปใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็วิ่งไปเลย หรือน้องที่จะอ่านหนังสือก็เปิดหนังสืออ่านเลยนะคะ ไม่ต้องมานั่ง ภาวะพะวงกังวล วางแผนนู่นนี่ไม่ต้องค่ะทำทันที หัดทำทันทีเท่าที่ทำได้ตอนนี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อม เพราะว่าวันที่พร้อมไม่มีอยู่จริงค่ะ หมอเกิดมาในชีวิตนี่ 26 ปี ไม่เคยมีวันไหนพร้อม จะสอบก็ไม่พร้อม จะเนี่ยอัดคลิปวิดีโอยังรู้สึกว่าไม่พร้อมเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ทำทันทีเท่าที่ทำได้ค่ะ อันนี้เป็นวิวอีกวิวหนึ่งนะคะ ซึ่งฝั่งนี้มันจะเห็นทะเลแต่ว่าในกล้องมันไม่เห็นแฮะอ่ะ 1ตั้งเป้าให้ชัด 2หัดทำทันทีนะคะ 3มีความต่อเนื่อง อันนี้แหละโอ้ชอบมาก เพราะว่าอย่างที่หมอบอกว่าวินัยเนี่ยมันจะทำให้เราทำ สิ่งที่เราฝันเนี่ยต่อไปได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าแรงบันดาลใจมันแค่ทำให้เราเริ่มต้นเฉยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีวินัย ถ้าเราไม่มีความต่อเนื่อง ฝันของเรามันก็จะ ไม่เป็นจริงนะคะ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าให้มองชีวิตว่าเป็นการวิ่งมาราธอนนะคะ วิ่งคือเราต้องเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะหรือถ้าขี้เกียจเดินขี้เกียจวิ่งก็ค่อยๆกระดึบไปก็ได้นะคะ แต่ว่ามันต้องมีความก้าวหน้าไม่งั้นเราจะเกิดมาทำไมถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น ให้มองว่ามันเป็นการวิ่งมาราธอนไม่ใช่ sprint sprint คือไอ้ที่ พุ่งหลานะเนาะโยนไปข้างหน้าคือมันไม่ใช่แบบพุ่งแล้วจบ มันเป็นการต่อเนื่องทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่แค่ว่าน้อง สอบเข้าม.ปลายได้ที่นี่แล้วจบ หรือสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้แล้วจบ ถ้าน้องมองอย่างนั้นน่ะ ชีวิตน้องจะเหมือนกงจักร หนูถีบจักรอะค่ะที่วิ่งไปเรื่อยๆ แบบว่า ตามเป้าค่อยๆตามเป้าค่อยๆตามเป้าแต่ถ้าน้องมองระยะยาวไว้เลยแล้วน้องก็วางแผนแล้วน้องก็ทำอย่างต่อเนื่องมันก็จะทำให้น้องเนี่ยไปถึงเป้าจริงๆที่น้องต้องการได้เร็วขึ้นนะคะความต่อเนื่องอีกอย่างหนึ่งที่หมออยากจะฝากไว้ก็คือ แรงบันดาลใจอะค่ะเราก็ต้องหาอย่างต่อเนื่องเช่นกันเหมือนกับเวลาที่เราอาบน้ำเนาะคือเราไม่สามารถที่จะอาบน้ำครั้งเดียวแล้วก็ตัวสะอาดไปได้ตลอดชีวิตคือเราไม่สามารถดูหนังสร้างแรงบันดาลใจเรื่องเดียวแล้วก็มีแรงบันดาลใจไปได้ตลอดชีวิตหรืออ่านหนังสือเล่มเดียวแล้วก็ทำให้อยากทำไปตลอดชีวิตมันไม่ใช่นะคะน้องต้องอาบน้ำไปเรื่อยๆเสพสื่อดีๆอยู่กับคนรอบข้างที่กระตุ้นเราให้ทำฝันให้เราเป็นจริงได้เร็วขึ้นแล้วก็ ดูหนังดีๆอ่านคำคมอ่านหนังสืออะไรก็ว่าไปเหมือนเป็นการอาบน้ำให้มีสิ่งที่มากระตุ้นเราในทุกๆวันนะคะอันนี้คือข้อ3เนาะทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ข้อที่4อ่ะเรามาทวนกันก่อนข้อ1ตั้งเป้าให้ชัดข้อ2หัดทำทันทีข้อ3มีความต่อเนื่อง แล้วก็ข้อ4เรื่องพักจำเป็นนะคะโอ้ พักนี่สำคัญมากหมอก็เลยต้องเอามาไว้ใน1ใน4ข้อนี้เลยเพราะว่าถ้าเราไม่มีการพักเนี่ยจะทำให้วินัยของเรามันไม่ต่อเนื่อง มีบ้านเขาจะมีแบบ ดอกไม้สวยๆ อยู่นะคะ อ๋อ เริ่มเหนื่อย <laughs> นี่ขณะนี้หมอกำลังเดินขึ้นเนินนี้อยู่นะคะเสียงอาจจะหอบแหกๆบ้าง เรื่องพักเนี่ยมันจำเป็นยังไงนะคะ หมอได้คอนเซปต์นี้มาจากหนังสือชื่อแค่30นาทีตอนเช้าเปลี่ยนความล้มเหลวเป็นความสำเร็จแล้วก็แค่30นาทีก่อนนอนเปลี่ยนคนยอดแย่เป็นคนยอดเยี่ยมโดยนักเขียนชาวญี่ปุ่นชื่อทาคาชิมะเทสึจินะคะเล่มนี้เนี่ยเป็น หนังสือที่หมออ่านตั้งแต่เป็นนักศึกษาแพทย์แล้วก็ใช้มาโดยตลอดแล้วก็รู้สึกดีมากแล้วถ้าช่วงไหนที่ชีวิตมันเริ่มไม่ค่อยลงตัวแล้วก็จะกลับมาอ่านอีกครั้งอ่านไปโอ้ย 3-4-5 รอบแล้วมั้งคะเป็นหนังสือที่แบบอ่านซ้ำมากที่สุดเลยอ่ะ ค่ะก็ เขาบอกว่าเวลาที่เราทำอะไรไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือทำงานหรือ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะคือให้หาวันพักด้วยนะคะอย่างน้องๆที่อ่านหนังสือสอบคือเราคงไม่สามารถเรียน5วันแล้วก็เรียนพิเศษอีก2วันโดยที่ไม่พักเลยได้เนาะคือหมอเคยทำอยู่ช่วงนั้นมีช่วงหนึ่งที่ทำแบบนั้นเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีประสิทธิภาพเลยนะคะหนังสือที่อ่านไปเนี่ยจำไม่ค่อยได้แล้วก็ รู้สึกว่าชีวิตมันแบบมันไม่มีความสุขอะค่ะมันต้องหาวันพักเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เอาตารางพักเนี่ยใส่ลงไป ในตารางเวลาของเราเลยอย่างเช่นวันอาทิตย์จะเป็นวันที่เรา ไปดูหนังไปกินข้าวไปออกกำลังหรืออาจจะเป็นบางคนก็จะชอบ วันศุกร์เย็นอะไรประมาณนี้ค่ะก็แล้วแต่เราเลยให้ มีเวลาพักบ้างเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่มีแรงไปทำตามฝันของเรานะคะโอเคจบไปแล้ว4ข้อเนาะเดี๋ยวหมอจะทวนซ้ำนะคะรู้สึกว่าพูด4ข้อนี้เยอะมากคือที่พูดบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าอยากให้จำได้จะได้เอาไปทำกันนะคะ ตั้งเป้าให้ชัดหัดทำทันทีมีความต่อเนื่องเรื่องพักจำเป็นนะคะอย่าลืมว่าเราต้องตั้งเป้าให้ชัดเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าวันวันหนึ่งเราจะต้องทำอะไรนะคะแล้วก็ ลงมือทำทันทีเลยไม่ต้องรอใช้กฎ3วินาทีนะคะแล้วก็มีความต่อเนื่องวินัยสำคัญมากนะคะแล้วเรื่องพักจำเป็นอย่าลืมพักด้วยนะคะไม่งั้นเราจะไม่มีแรงไปเดินตามฝันของเรานะคะก่อนจากกันจะขอฝากคำคมหนึ่งคำไว้นะคะก็คือแรงบันดาลใจจะทำให้เราเริ่มเดินตามฝันแต่วินัยและความขยันจะทำให้เราไม่หยุดเดินค่ะและอย่าลืม anyone can be anything วัยรุ่นทุกคนสามารถพัฒนาตัวเองให้มีความสุขและประสบความสำเร็จได้หากได้รับแรงบันดาลใจและคำแนะนำที่เหมาะสมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย